เพื่อนสนิทขอให้คุณช่วยรับพัสดุให้ก่อน โดยอ้างว่าเป็นของขวัญจากญาติ แต่เมื่อพัสดุมาถึงและคุณเซ็นรับแล้ว ปรากฏว่าข้างในเป็นสิ่งของผิดกฎหมาย ดูให้จบ แล้วจะรู้ว่าทำไมความใจดีอาจพาคุณติดคุกโดยไม่รู้ตัว เจอแบบนี้แค่บอกว่าไม่รู้อาจไม่รอดนะครับคำตอบคือ คุณอาจมีความผิดฐานครอบครองสิ่งของผิดกฎหมายครับจำกฎเหล็กที่น่ากลัวข้อนี้ไว้เลยครับ กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่า คนถือของคือคนผิด ทันทีที่ตำรวจเจอของผิดกฎหมายอยู่ในมือเรา เขาจะตั้งข้อหาเราไว้ก่อนเลย จากนั้นจะเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลว่าเราไม่รู้เรื่องและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง ๆ ซึ่งมันยากและเสียเวลามาก กว่าจะพิสูจน์ได้ เราอาจถูกดำเนินคดีไปแล้ว ดังนั้นทางที่ปลอดภัยที่สุดคือ ถ้าไม่มั่นใจอย่ารับแทนเด็ดขาดครับ แล้วถ้าเป็นเพื่อนสนิทจริง ๆ ขอร้องแถมบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิด คุณจะกล้ารับพัสดุให้เขาไหม คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ